สวัสดีครับผมช่างยูรถไถดัดแปลงครับวันนี้ จะมารีวิวครับรถไถดัดแปลงครับคันนี้ผมเฮ็ดอยู่25,000ครับ เป็น หางคาราบาวครับเป็นเกียร์ของคาราบาวครับ ที่ผมถ่ายมือบ้านก่อนนี่แหละครับผมก็มือนี้ก็ได้ทำสี เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม โค้งนี่จะมีอยู่2เกียร์ครับ2เกียร์เดินหน้านะครับผม1เกียร์ถอยครับ นะครับ เป็นเครื่อง RT 90ครับ ทำอยู่ 25,000ครับ ส่วนยางก็จะได้แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวดูรอบๆครับผม ยางส้มมึงรอบๆครับ นี่ครับ อันนี้เป็น control ครับ ลงผานกับขึ้นผานนะครับผม คันนี้จะเป็น2ผานครับ ผานเดิมครับผม ใส่ผานเดิมครับ ก็จะมีอันเพิ่มเติม ตั้งแต่แขนดึงนี่แหละครับผม แขนดึงนะครับ ว่าจะไปส่งครับผมไปส่งมือกับมือนี่แหละครับฝนยังลิ่นอยู่ครับผมฝนมาท่านได้เศร้าตกเลยครับ ถึงฤดูกาลแล้วครับผมฤดูกาลทำนานะครับผมลูกค้าก็อยากไปไถอยากไปว่านเขาแล้วล่ะครับ อันนี้คืออันเฮ็ดไว้เพื่ออันเสียบคัดโฮมครับเสียบร่มเอาร่มใส่เอานะครับ ลูกค้าว่าเดี๋ยวมีทุนจะมาเพิ่ม ใบดันนะครับผม ตัวใบดันผมเฮ็ดอยู่15,000ครับ ลูกค้าว่าเดี๋ยวปีหน้าก่อนครับเดี๋ยวสิมาใส่เพิ่นว่า ครับFC จำขั้นนี้ได้ป่ะครับผม3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยนะครับผมก็ เจ้าของใหม่ก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับ จะไปส่งวันเสาร์ครับนี่ ลูกค้าเพิ่นได้เพิ่มเติม ผานด้านหน้า ครับเพิ่มเติมผานด้านหน้า นะครับ ไปส่งวันเสาร์ครับนี่ ก็เหลือแต่เดินระบบไฟครับเดินระบบไฟไฟหน้าแล้วก็ไฟท้าย แล้วก็ไฟเลี้ยวครับ จะได้ไปอยู่กับ เจ้าของใหม่แล้วนะครับ ผมเพิ่งจะเดินระบบ ไฮดรอลิกครับกำลังสีใส่ control สีใส่สาย นะครับผมส่วนสายเพิ่น สายนี่ใส่เบอร์เดียวกันกับรถไถสมเลยนะครับ ใส่เบอร์เดียวกันกับรถไถราคาอันแพงๆเลยครับสาย ใช้ประแจเบอร์19ครับ แจเบอร์19ส่วน control ก็เป็น control 2แกนครับ ผานหน้ากับผานหลัง ท่านที่ยังสนใจอยู่นะครับผมกะ จังเอาเขาไม่เฮ็ดครับเพราะว่าผมเหลือคิวอยู่ขั้นหนึ่งตอนนี้นะครับ เหลือคิวอยู่1คันของ อำเภอม่วง30ครับจังหวัด อุบลครับผม ลูกค้ามาแต่อำเภอม่วง30ครับ เหลืออยู่ขั้นหนึ่งครับขั้นจอดอยู่นี่แหละครับ เหลือคิวอยู่1คันครับผม ถ้าท่านได้สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับเอารถเขามาเฮ็ดเลยครับ ก็เฮ็ดตามงบครับเฮ็ดตั้งแต่25,000ละครับขึ้นไปหอดราคา5-6 หมื่น นะครับ หรือลูกค้าท่านใดสนใจที่ว่าสิเฮ็ดแขนยกครับ ติดเป็นแขนยกก็ได้ครับ ต้อง ปรึกษากันเบิ่งครับ ทำเป็นแขนยกก็ได้ครับ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ครับผม เดี๋ยวสิเอารถขึ้นกันครับสิไปส่งลูกค้ากันครับนี่ สวัสดีครับ